สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ
ฟิกฮ์ โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่รับฟังวิทยุเสียงอิสลามทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ในเรื่องของมารยาทของการครองอิหรอมนะครับชุดอิหรอมเป็นชุดที่เราชุดอิหรอมนะครับการครองอิหรอมนั้นเป็นหนึ่งในขั้นตอนของการปฏิบัติเรื่องของอุมเราะห์และก็เรื่องของฮัจญ์นะและอิหรอมครองที่ไหนครองที่มีกอดก็คือเขตที่ถูกกำหนดเอาไว้ซึ่งเราคุยไปแล้วมีกอดตรงนั้นตรงนี้ตอนที่ก่อนแล้วก็เป็นการเนียดของอิหรอมที่นั่นส่วนที่พี่น้องไปส่งฮุจญาตและเห็นใส่ชุดอิหรอมเดินกันที่สนามบินสุวรรณภูมิอันนั้นเขาเตรียมชุดไปก่อนพี่น้องแต่ถึงเวลาจริงเนียดไม่ได้นะต้องไปเนียดตอนที่ผ่านเขตมีกอดนู่นนู่นเครื่องใกล้ลงเครื่องใกล้จะลงนู่นถึงจะเนียดต้องถึงเขตมีกอดก่อนนะนั้นชุดก็เป็นส่วนหนึ่งนะแต่การของอิหรอมการเนี่ยการของอิหรอมเนี่ยมันไม่ได้แค่เรื่องของชุดอย่างเดียวไงมันมีข้อห้ามต่างๆด้วยเราคุยกันไปถึงสองข้อก็คือการอาบน้ำเรื่องตอฮาเราะห์เรื่องความสะอาดแล้วก็คุยกันถึงเรื่องของชุดที่ใส่ อันที่สามนี่คือการ ใส่ของหอมซึ่งหลายๆคนก็อาจจะตะกิตะ ตะตะหงิดใจ เอ๊ะฉันเรียนมานี่ข้อห้ามมันไม่ใช่เหรอห้ามใช้ของหอมไม่ใช่เหรอ คนคองอิหรอมเนี่ยจะมาฉีดน้ำหอมฟึดฟิตฟึดฟิตไม่ได้นะขนาดไปลองนี่ยังเสียเลยอ่ะ เสียค่าปรับอ่ะ บางคนเพลินนะ อยู่ในชุดอิหรอมเดินผ่านน้ำน้ำหอมเอาฉีดซะหน่อย ฉีดฟรีนี่ <coughs> หรือเข้าไปลองน้ำหอม เสร็จเลยพี่น้อง นะต้องระมัดระวังคือไอ้ไอ้กรณีตั้งใจฉีดเองเนี่ย มันอาจจะยากแต่มันอาจจะเกิดจากกรณีเผลอเลอซึ่ง ไอ้กรณีแบบนี้ ศาสนาก็ถือว่า มีค่าปรับเหมือนเหมือนด้วยไม่ใช่แปลว่าโอ๊ยถ้าลืมแล้วไม่ได้โอ้ยยันลืมคนลำก็ลืมก็ได้หมดเลย นะ แต่ไอการใส่ของหอมตรงนี้หมายถึงการใส่ก่อนที่จะเริ่มคองอิหรอมนบีก็ใส่ตอนอาบน้ำนั่นแหละ แต่หลังจากเนียดคองอิหรอมแล้วอันนี้ไม่ได้แล้วนะ ข้อที่สามใส่ของหอมใส่ของหอมที่ร่างกาย และผ้าก่อนที่จะหุ้ม อ่าก่อนก่อนที่จะไม่ใช่หุ้มก่อนที่จะนุ่งห่ม เนี่ยหุ้มนี่นะนุ่งห่มเออ แม้ว่าจะมีร่องรอยเหลืออยู่ก็ตามหลังจากคองอิหรอมไปแล้ว แต่อันนี้ใส่มาก่อน แต่สมมติใส่ไปแล้วเรารู้สึกกลิ่นมันบางไปเนียดไปแล้วสักพักนึงเติมอันนี้ไม่ได้ เข้าใจนะ เออ มีรายงานจากท่านหญิงไอชารอฎิยัลลอฮุอันฮุรอฎิยัลลอฮุอันฮากล่าวว่าดูเหมือนฉันเห็นร่องรอยเครื่องหอมตอนแยกจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยที่ท่าน ทำการครองอิหรอมอยู่ ท่านทั้งสองได้บันทึก จากท่านหญิงไอชาอีกว่านางได้กล่าวว่าฉันได้ใส่น้ำหอมให้ท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อเตรียมตัว เตรียมตัวอิหรอมก่อนที่ท่านจะครองอิหรอม วงเล็บนะ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง ย้ำแล้วก็ขีดเส้นขีดเส้นใต้ด้วยขีดเส้นใต้สองขีด แล้วก็ใส่ฟุตโนตไว้ด้วยฟุตโนตไว้นะ แล้วก็ mark สีไว้ด้วยว่าหมายถึงใส่เครื่องหอมก่อนที่จะทำการเนียดคองอิหรอม อันนี้ได้ แต่เมื่อคลองเมื่อเนียดคลองอิหรอมแล้ว และไปใส่เครื่องหอมอันนี้ถือว่าต้องเสียค่าปรับ นะ อันนี้คือซุนนะห์ก่อน ที่จะทำการ คลองอิหรอม เป็นการเตรียมตัวอิหรอมก่อนที่จะคลองอิหรอม และหลังจากได้ ขว้างเสาหิน อากอบะห์ ตะฮัลลุลแล้วและปล่อยอิหรอมแล้วและก่อนที่จะทำการ ตะวาฟที่บัยตุลลอฮ์ งงไหม คือ ถ้า อยู่ในอยู่ในช่วงอิหรอมเนี่ยยังใส่เครื่องหอมไม่ได้ จนกระทั่งไปขว้างเสาหินวันที่สิบนั่นแหละ เมื่อไปขว้างเสาหินวันที่สิบเชือดสัตว์แล้วนั่นแล้วก็ตะฮัลล้นก็คือโกนศีรษะ จะตัดก็ได้หรือโกนก็ได้ หลังจากนั้นก็ถือว่าเป็นการปลดอิหรอมแล้วนั่นหมายความว่าเราสามารถกลับมาใช้เครื่องหอมได้อีกแล้ว ถ้าหญิงมีคนเตรียม ก่อนจะครองอิหรอมและหลังจากปลดอิหรอมแล้วก็ ให้นบีเตรียมเครื่องหอมให้นบี เพราะนบีเป็นคนที่ โปรดปราน <coughs> เรื่องของน้ำหอมมาก นะ สิ่งที่นบีรัก หนึ่งก็คือน้ำหอม น้ำหอม สองก็คือผู้หญิงและที่เป็นแก้วตาดวงใจของท่านนบีคือการละหมาด ก่อนที่จะไปตะวาฟอิฟาดะห์ด้วยเพราะตะวาฟอิฟาดะห์น่ะ มันก็คือตะฮัลลุนซานี ตะฮัลลุนอาวันเนี่ยเสร็จตั้งแต่ตอนตัดผมเมื่อหลังจากที่เราขว้าง เสาหินต้นเดียวแล้วหน้าเดียวแล้ว หรือว่าจำนากอบะห์ เพราะตะฮัลลุนซานีเนี่ย มันไม่มีการไปตัดผมไปโกนหัวเพราะหัวเนี่ยเพิ่งโกนไปแล้ว แต่มันคือขั้นตอนที่เสร็จสิ้น อย่างสมบูรณ์ก็คือรุกลสุดท้ายละ ก็คือการตะวาฟอิฟาดะห์หรือก็สะแอฮัจญ์ทั้งตะวาฟและก็สะแอ ตะวาฟฮัจญ์สะแอฮัจญ์ และนางได้กล่าวว่าเราเคยออกไปพร้อมกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังมักกะฮ์และเราก็ได้ ป้าย ที่หน้าผากของพวกเราด้วยกับน้ำหอมก่อนที่ท่านจะครองอิหรอม และเหงื่อมันออกมาไหลบนที่หน้า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เห็นมันและไม่ได้ห้ามพวกเรา อันนี้ก่อนที่จะครองอิหรอม นะ อันนี้สำหรับคนที่ทำตะมัตตุ ซึ่งตะฮัลลุนไปแล้วตอนทำฮะทำอุมเราะห์ แล้วก่อนที่จะครองอิหรอมไปที่มีนาก็ ใส่เครื่องหอมได้ ก่อนนะพอเนียดครองอิหรอมพอใส่ชุดแล้วก็จบละ อันที่สี่ ตัวนี้มีคีลาฟกันอยู่นะ ก็คือการละหมาด สองรอกา นะที่อะไร ที่ซุนฮุไลฟาคือนบีนะละหมาดแน่นอนแหละซุนฮุไลฟาเนี่ย แต่ปราชญ์เนี่ย ขัดแย้งกันว่าละหมาดนี้เนี่ยเป็นละหมาด สองรอกาก่อนที่จะครองอิหรอมหรือไม่ แต่นบีก็ใช้ซูเราะห์ฟาติฮะห์และก็ซูเราะห์กุลยา รอกาที่สองก็อ่านฟาติฮะห์และก็ซูเราะห์อิคลาส อิบนู อุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมากล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย อิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้กล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยทำการละหมาดสองรอกะฮ์ที่ซุลฮุไลฟะห์ แต่ปราชญ์เห็นต่างว่าสองรอกะฮ์นี้เนี่ยเป็นละหมาดอะไรเพราะนบีเนี่ยอยู่ที่ซุลฮุไลฟะห์ อยู่นานพี่น้องไม่ได้อยู่แป๊บเดียวเพราะมีการพักค้างแรมกัน ก่อนที่จะออกเดินทาง เข้าสู่มักกะฮ์ นะ และถ้าละหมาดฟัรดูก็ไม่ต้องละหมาดสุนัตอิหรอมเออถ้าเกิดสมมติไปถึงแล้วได้ละหมาดเวลาฟัรดูเลยก็ละหมาดฟัรดูเลย นะ เช่นเดียวกับการที่ละหมาดฟัรดูแล้วไม่ต้องละหมาดเตะตุนมัสยิด สมมติไป กะว่าจะไปละหมาดสุนัต ปรากฏว่าพอลงบัสไปพอไปถึงซุนฮุไลฟาเขาอีกอมะ อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัชฮะดูอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดเราได้ยินเสียงอีกอมะเราก็จะไปละหมาดสุนัตสองรอกะอันนี้ไม่ใช่พี่น้องต้องเข้าไปละหมาดฟัรดูกับเขา ถือว่าได้แล้ว ต่อมาก็คือ ชนิดของอิหรอมตามเนียดเนียดก็คือวิธีการนะนะเนียดตรงนี้ก็หมายถึง วิธีการที่เราจะทำฮัจญ์คือตั้งเจตนาว่าเราจะทำฮัจญ์ประเภทไหนแบบไหน อิหรอมนั้นก็จะมี มีสาม สามรูปแบบรูปแบบที่หนึ่งก็คือเนียดอิหรอมแบบ กิรอน หรือว่าฮัจญ์แบบกิรอน กิรอนก็หมายถึงคู่กันควบคู่กันไปทั้งฮัจญ์และก็อุมเราะห์ ทำหนึ่งได้สอง เออทำครั้งเดียวนั่นแหละ แต่ครอบคลุมไปทั้ง อุมเราะห์และก็ครอบคลุมไปที่ฮัจญ์ด้วย อันที่สองก็คือแบบตะมัตตุก็คือการทำอุมเราะห์ก่อนที่จะ ทำฮัจญ์ อันนี้ได้อุมเราะห์ไปแล้ว นะใส่ไว้ในกระเป๋าแล้วอุมเราะห์หนึ่งครั้งได้อุมเราะห์ ในช่วงของการเดินทางมาทำฮัจญ์เรียกว่าฮัจญุตฮัจญุตตะมัตตุเป็นฮัจญ์แบบตะมัตตุ แล้วก็ตะฮัลลุน นะเมื่อทำอุมเราะห์เสร็จก็ตะฮัลลุนก็เปลี่ยนชุดธรรมดาใส่ข้อห้ามของอิหรอมก็หมดไป ไปครองอิหรอมอีกทีหนึ่งก็คือวันที่แปดที่จะออกไปที่มีนาเป็นอิหรอมฮัจญ์ อันที่สามก็คืออิฟรอดทำแบบ ฮัจญ์อย่างเดียวเลยเดี๋ยวอุมเราะห์ค่อยไปว่าหลังจากนั้น อันนี้ก็จะได้ฮัจญ์อย่างเดียว บรรดานักวิชาการมีความเห็นที่ตรงกันว่าแต่ละแบบของการกองอิหรอมทั้งสามนั้นเป็นที่อนุมัติ จะทำแบบไหนก็ได้ นะจะทำตะมัตตุจะทำกีรอนจะทำเอฟรอดได้หมด อยู่ในสามแบบนี้แหละ รายงานจากท่านหญิงไอชารอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวว่าเราได้ออกไปกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการทำฮัจญะตุลวะดะ ฮัจญ์อำลา ดังนั้นมีพวกเราบางคนได้ครองอิหรอมทำอุมเราะห์ โดยบางคนครองอิหรอมทำฮัจญ์และอุมเราะห์ควบกันบางคนก็ครองอิหรอมฮัจญ์อย่างเดียว ส่วนท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ครองอิหรอมทำฮัจญ์ ในส่วนที่ได้ครองอิหรอมเมื่อท่านทำอุมเราะห์ ท่านก็ได้เปลื้องอิหรอม ท่านนบีนั้นได้ทำการครองอิหรอมฮัจญ์ขอโทษที ส่วนใครที่ทำแบบตะมัตตุก็คือเป็นอิหรอมอุมเราะห์ ก็ให้เขาทำอุมเราะห์ให้เสร็จแล้วค่อยเปลื้องอิหรอมส่วนคนทำแบบเอฟรอดทำแบบกิรอนอันนี้ อิหรอมยาวๆ หลังจากที่ได้ถึงมักกะฮ์และทำการตะวาฟสะแอแล้ว คนที่ทำอิหรอมเพื่อฮัจญ์ หรือทำฮัจญ์ กับอุมเราะห์ เขาก็ ไม่ต้องไปไปเปื้องอิหรอมจนกระทั่งวันเชือดอันนี้หมายถึงอิฟรอดกับกิรอน มีตะมัตตุอย่างเดียวเลยพี่น้อง ที่สามารถจะ เปลื้องอิหรอมได้เออ ไม่ต้องไปไปยุ่งกับข้อห้ามแล้ว นะ กิรอนนั่นก็คือการ จะต้องเริ่มอิหรอมตั้งแต่จุด ที่เริ่มก็คือมีกอดด้วยการทำฮัจญ์และอุมเราะห์พร้อมๆกัน และกล่าวว่าในการทำ ลับใบว่าลับใบ นะลับใบกะบิฮัจญินวะอุมเราะติน นะนี่พูดออกมาด้วย และทำอย่างนี้ ทำให้ต้องอยู่ในสภาพการครองอิหรอมตลอด จนกระทั่งหลังจากเสร็จพิธีอุมเราะห์และพิธีฮัจญ์ทั้งหมด หรือเริ่มอิหรอมเมื่อทำอุมเราะห์ แต่เมื่อตั้งใจทำเจตนาเจตนาทำฮัจญ์เข้าร่วมไปก่อนที่จะทำตะวาฟ คือมันเปลี่ยนได้นะตามหน้างาน เออแต่ต้องก่อนที่จะไปตะวาฟ พอถึงจะตะวาฟนี่ต้องรู้แล้วไอ้ตะวาฟนี่ตะวาฟอะไรเพราะตะวาฟเหมือนกันก็จริงแต่ฮุกกลมต่างกัน ตะวาฟซิยาเราะห์หรือตะวาฟกุดูมเป็นสุนัต ส่วนตะวาฟอุมเราะห์เป็นรุกลของอุมเราะห์ ใครที่เนียตตะมัตตัวมาตะวาฟนั้นคือสิ่งที่ขาดไม่ได้ถ้าขาดปั๊บถือว่าอุมเราะห์ไม่ซ้อใช้ไม่ได้เพราะตะวาฟเป็นรุกล หลังจากนั้น เราก็จะไปตะวาฟกันอีกทีหนึ่งก็คือหลังจากวันจากวันที่สิบ วันที่สิบ เมื่อมีการไปขว้างเสาหินเชือดสัตว์ แล้วก็ตัดผม นะ ก็มี ให้เราไปตะวาฟฮัจญ์ เรียกว่าตะวาฟอิฟาดะห์ แล้วก็ไปสะแอฮัจญ์ เห็นยัง อันนี้เป็นรุกล ครั้งแรกเป็น กูดูม หรือว่าซิยาเราะห์เป็นสุนัตอันสุดท้ายก็คือตะวาฟอัมลาเป็นวาญิบ เออ เพราะว่ามันมี มีฮุจญาตบางคนเนี่ยมาปรึกษาบอกว่าอาจารย์ ฉันเนี่ยจะบินวันพุธ วันตัรวียะห์นี่ก็น่าจะวัน วันอะไรวันวันประหัส นะ ไม่เกินวันประหัสเนี่ยต้องไปแล้ว แปลว่าอีกประมาณสองวันบินวันพุธไปถึงวันประหัสหรือประมาณวันเดียวออกมีนาแล้ว อย่างนี้ฉันจะมีโอกาสได้ทำอุมเราะห์ไหมเนี่ยเพราะคนมันน่าจะแน่นหมด แซ่บางคนก็เลยบอกว่าให้ทำแบบอิฟรอดไปเลย แล้วก็ไม่ได้ไปตะวัฟที่บัยตุลลอฮ์นะ เพราะคนมันแน่นอาจจะกลัวเรื่องของความปลอดภัยด้วยอะไรด้วยว่ากันไปหรือกลัวจะแย่ก่อนจะเข้าสู่ เนื้องานจริงๆไม่ได้มีการ ไปตะวาฟกุดูมหรือตะวาฟซิยาเราะห์ ผมถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้เพราะว่าเป็นสุนัตครับ เป็นเหมือนเหมือนมารยาทเหมือนการละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิด คนเข้ามาสู่เราแล้วนั่งเลย บาปไหมไม่บาป แต่ที่ดีควรจะยังละหมาด ตะฮิยะตุลมัสยิดสองรอกะ แต่แต่แต่ว่า แต่ถ้าเกิดสมมติในในในกลุ่มแล้วเนี่ยพากันไปสี่สิบคน เนียดกันสามสิบเก้าคนเป็นอิฟรอดหมด มีอยู่คนนึงเนี่ยเป็น ตะมัตตัวเพราะอยากจะเสียดำ มีอยู่คนนึงเนี่ยเป็นตะมัตตัว อันนี้พี่น้อง ถ้าไม่ตะวับไม่ได้นะ อันนี้ต้องไปทำอุมเราะห์ให้เสร็จ เมื่อเริ่มแล้วต้องทำให้เสร็จ อันนี้วาญิบต้องเข้าไป ทำการตะวาฟ อุมเราะห์ไปซะแออุมเราะห์และก็ตะฮัลลุลแล้วก็เปลื้องอิหรอม หรือทำการ อิหรอม เมื่อทำอุมเราะห์ แต่มาตั้งเจตนาทำฮัจญ์ร่วมเข้าไปก่อนที่จะทำตะวาฟแปลว่าตอนแรกทำอะไร ทำตะมัตตัวนี่แหละ พอถึงเวลาหน้างานจริงโอ้โห เอาฮัจญ์เข้าไปด้วยแล้วกันเมื่อฮัจญ์ไปด้วยก็เป็นกิรอนไง ถ้าเอาฮัจญ์ไปด้วยก็คือกิรอน นะครับนี่ก็คือเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะ นะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของฮัจญ์ตะมัตตัวแล้วกันความหมายของตะมัตตัวเนี่ยคืออะไร และนบีทำไมนบีถึงใช้ให้ ให้อุมมะห์ของท่านเนี่ยทำฮัจญ์แบบตะมัตตัวนะครับเดี๋ยวเรามา ศึกษากันในตอนต่อไปอินชาอัลลอฮ์ครับ ซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน